เจมี่ เร้ดแน็ปป์ยกย่องบรูโน่ แฟร์นันด์หัวใจสำคัญพาแมนยูคว้าชัยเหนือเชลซี และความท้าทายของรูเบน อโมริมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะอีกครั้งด้วยการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะ สิงห์บลูเชลซีไปได้อย่างระทึกใจ สองถึงหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้มาง่ายๆ แต่มาจากฟอร์มการเล่นที่โดดเด่น และเป็นผู้นำของบรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันทีมชาวโปรตุเกสที่ทำให้เขาได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากอดีตกองกลางชื่อดังอย่างเจมี่ เร้ดแน็ปป์ บรูโน่ฮีโร่ตัวจริงในเกมที่กดดันเร้ดแน็ปป์อดีตกองกลางของลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันผันตัวมาเป็นนักวิเคราะห์เกม ได้ออกมาให้ความเห็นว่าฟอร์มของบรูโน่ แฟร์นันด์ในนัดนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งหลังที่เจ้าตัวแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท ความมุ่งมั่น และความกระหายชัยชนะอย่างเต็มที่เพื่อทีมนี่เป็นเกมที่สำคัญมากสำหรับอโมริม พวกเขาเริ่มเครียดเมื่อกาเซมิโร่โดนไล่ออก คุณไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะผ่านมันไปได้หรือไม่ เรดแนปกล่าวถึงสถานการณ์ของทีมในช่วงเวลาที่ยากลำบากบรูโน่ แฟร์นันด์เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะครึ่งหลังของเขา เขาทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อทีม มันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ และพวกเขาควรต่อยอดจากสิ่งนี้ เขาเสริมว่าฟอร์มของกัปตันทีมในเกมนี้ คือสิ่งที่ช่วยให้ทีมผ่านพ้นช่วงเวลาที่ตึงเครียดไปได้ฟอร์มของบรูโน่ในเกมนี้ไม่ใช่แค่การทำประตูหรือแอสซิสต์เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความสามารถในการขับเคลื่อนเกม การสร้างสรรค์โอกาส และการเป็นผู้นำในสนามที่ช่วยยกระดับเพื่อนร่วมทีมในยามที่ต้องเผชิญกับความกดดันอย่างสูง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นคุณสมบัติของกัปตันทีมที่แท้จริงความท้าทายที่รอ รูเบน อโมริมชัยชนะเหนือเชลซีในครั้งนี้ถือเป็นแรงผลักดันที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับรูเบน อโมริม ผู้จัดการทีม ซึ่งสถานการณ์ของทีมในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมายังไม่เป็นที่น่าพอใจนัก การคว้าสามแต้มในเกมนี้จึงเป็นเหมือนลมหายใจเฮือกใหญ่ที่ช่วยให้ทีมมีขวัญและกำลังใจที่ดีขึ้นอย่างไรก็ตาม เร้ดแน็ปป์ได้เตือนแมนยูไนเต็ดว่าชัยชนะในเกมนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น และความสำเร็จที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทีมสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีไว้ได้ต่อเนื่องเกมเดียวไม่พอ พวกเขาต้องชนะ สอง สาม สี่ เกม มันเป็นเกมที่บ้าคลั่งมาก เรดแนปกล่าวเตือนว่าแมนยูไนเต็ดไม่ควรหยุดอยู่แค่ชัยชนะนัดนี้ แต่ต้องพยายามต่อยอดความสำเร็จในเกมต่อๆ ไปชัยชนะในเกมนี้ จึงเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับอโมริม ที่จะต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสามารถนำพาทีมให้กลับมาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่การคว้าชัยชนะในเกมเดียว แต่เป็นการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง และสามารถแข่งขันในระดับสูงได้อย่างสม่ำเสมอด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของบรูโน่ แฟร์นันด์และชัยชนะในเกมสำคัญนี้ แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็หวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการกลับมาของทีม และเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพของทั้งนักเตะ และผู้จัดการทีมในอนาคตอันใกล้นี้